กะเพรานะครับ กะเพรา ต้องเคาะ ถ้าไม่เคาะมันไม่ใช่ เอาบ่ เอาปลาหมึกครับ เอาปลาหมึก กะเพราปลาหมึก เชฟอิหยังวะ ลองดูหน้าตาครับ มีกุ้งตัวหนึ่ง ปลาหมึกนี่เป็นส่วน เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ชื่อเชฟก็บอกแล้วครับ เชฟอิหยังวะ เติมน้ำ ไม่ได้เติมน้ำ เติมเครื่องปรุง <laughs> เติมเครื่องปรุง น้ำมันหอย พอประมาณ ผงชูรส พอประมาณ เยอะอยู่ ซีอิ๊วขาวไม่ต้อง เพราะว่าเราหมักอันนี้ไปแล้ว น้ำปลา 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 ซอสถั่วเหลือง ไม่มีนะครับ ไม่มีครับ ไม่มีไม่ต้องใส่ครับ เติมน้ำเข้าไปนิดหน่อยครับ โอ้ น้ำตาล น้ำตาลนิดหน่อยครับ ไม่มากนะครับ เดี๋ยวหวาน ถั่วเหลืองไม่มีใช่หรือเปล่า ไม่มีครับ โอ้โห ถ้าเพิ่งกลับบ้านมานะครับ แล้วก็ยังจำไม่ได้ว่ามีอะไรมั่ง ซอสถั่วเหลือง หอม ตอนนี้ เนี่ยครับ ข้าวสวยร้อนๆ นะ จริงๆ กะเพราครับ กะเพรา กะเพราบ้านๆ ของเรา อันนี้ตะไคร้มาจากไหนไม่รู้ สุดยอดครับ หอม <coughs> อยากให้มาลองครับ รับรอง ข้าวหมดหม้อครับ